มาครับ กลับมาเอาใจสวอีกแล้ว
ครับผม
เราได้รับคำขอบคุณเยอะมาก
อ่า
กับการทำคลิปสว
ครับ
และเราจะเอาใจสวต่อไป
ถูกต้อง
เพราะว่าเราก็กำลังจะสว
<laughs> กำลังจะเตรียมตัวกำลังจะเตรียมตัว
โอเค วันนี้นะครับจะเป็นสี่ท่าเพิ่มความยืดหยุ่นให้ร่างกายครับสำหรับสว
ครับผม โอเค
ไป
ท่าแรกสาธิตให้ดูก่อนเลยนะครับ เราจะวนนะครับ วาดเป็นวงกลมแบบนี้นะครับ
ครับ
วาดเป็นวงกลม วาดเป็นวงกลมแบบนี้
ครับ
พร้อมไหมสิบที
ได้ไป
โอเค ไปครับ
งอเข่าได้นิดนึงแบบครูเคนกำลังดีนะ
หนึ่ง สอง
ช่วงล่างได้ทำงานไปด้วยแต่ถ้าแบบเข่าไม่ดีงอไม่ไหวก็ไม่ต้องงอ
สาม สี่ ห้า
หายใจเข้าออกลึกๆครับลึกๆไป
หก เจ็ด แปด เก้า
ให้ข้อต่อต่างๆในร่างกายได้ทำงาน
ถูกต้องครับ สิบครับ ถ้าต่อไป
มา
เราจะเหวี่ยงแขนแบบนี้
ครับ
เหวี่ยงแขนแบบนี้ไปตามสรีระเลยนะทุกคน
ไป ครับไป
ไปครับ ฮึบ
ซ้ายขวานับหนึ่ง
หนึ่งแล้ว ฮึบ
ไป สองไป
สอง ฮึบ สาม
สาม ฮึบความเร็วที่
สี
ร่างกายเราไหวนะครับ
่ ฮึบ ห้า
ห้า
ฮึบ
หายใจเข้าออกลึกๆครับ
หก ฮึบ
เป็นการฝึกการหายใจด้วยนะ
เจ็ดใช่ครับ แปด
นอกจากให้ข้อต่อทำงานดีต้อง
เก้า
ระบบหายใจดีด้วยนะ
ถูกต้อง สิบ โอเค ถ้าต่อไปทุกคน
ครับ
เราจะเปิดมือให้กว้างพร้อมกับหันข้างแบบนี้นะครับ
ครับ
อึ๊บ ฮึบ
อ่า
นี่กว้างๆโหไว้กว้างๆนะครับ
ไป
ไปเลย let's go อึ๊บ
ปึ๊บ
สองขานับหนึ่ง สองข้างนับหนึ่งครับ อึ๊บ สอง อึ๊บ
ได้เรื่องของข้อต่อช่วงล่างด้วยนะ
กอดไว้ สาม ฮึบ สี
สี่
กอ่ ดไว้แล้วอ้าออก กอดไว้แล้วอ้าออกห้า
ห้า
กอด อ้า กอด หก
หก
กอด อ้า กอด
เจ็ด
เจ็ด
ไป
กอด อ้า กอด
แปด
แปด กอด อ้า กอด เก้า
เก้า
กอด อ้า แล้วสุดท้ายครับ <coughs> โอเค
สิบ
ท่าต่อไปครับทุกคน
ครับผม
นี่ ทำมือเหมือนรูปหัวใจนะนี่
ครับ
แล้วก็เอียงตัวนะครับ เปิดปลาย เปิดงัด เปิดปลายเท้าขึ้นแบบนี้
ครับ
เปิดปลายเท้าขึ้นแบบนี้นะครับ
ไป
เห็นไหมว่าสีข้างก็ทำงานด้วย
ทำช้าๆ ช้าๆ นะ
โอเค let's go สองข้างนับหนึ่งครับ
ไป let's go
อึ๊บ อีกข้างหนึ่ง หนึ่ง ซึบ
ใครการทรงตัวไม่ดีนะครับ
สอง
ทำทีละข้างก็ได้นะ
อึ๊บ ใช่ สาม
สาม
โอ้โห ฮึบ
พยายามรักษานะครับ
ซึบ
หลังเราให้ตรงไว้ตลอด
สี่ อึ๊บ ห้า
ห้า
อึบ
ผ่อนคลายครับ สบายสบาย
หก อึบ เจ็ด
เจ็ดโอ้โห
ฮึบ แปด
แปด
อึบ
เก้า
เก้าอีกทีหนึ่งทุกคนครับ และสุดท้ายครับ โอเค
สิบโห ตื่นเช้าๆนะครับ มาทำนะครับสามเซตกำลังดีนะครับ
ครับ ครับผม
ทำให้ร่างกายตื่นตัวด้วยนะ
อ่า
พร้อมที่จะเดินไปทำกับข้าวหรือทำอะไรที่สวชอบทำนะครับ
อ่า ถูกต้องครับ
จะได้คล่องตัวมากขึ้น
โอเคครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่แอม และครูเคนพาฟิตจากเพจ Health Me Fit ครับ
Health Me Fit ครับ
โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ
ใครชอบกดความใครชอบกดคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ
โอเค